สวัสดีครับ ผม P Tells วันนี้นะครับ ผมจะขอนำเสนอ สิบ เกาะในประเทศไทยที่สวยและน่าไปมากที่สุดครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณข้อมูลจาก travel m thai dot com ด้วยนะครับ หนึ่ง เกาะกูดจังหวัดตราด เกาะกูดจังหวัดตราดนะครับ เป็นเกาะสุดท้ายริมทะเลไทยติดชายแดนของประเทศกัมพูชาครับ เป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่สี่ของประเทศไทย มีความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติมากๆครับ มีทั้งส่วนที่เป็นภูเขา ลำห้วย น้ำตก ป่าชายเลน แล้วก็ยังมีน้ำทะเลที่ใสมากครับ อีกทั้งยังมีแนวปะการังที่สวยงาม จนได้ฉายาว่าอันดามันแห่งทะเลตะวันออกครับ สอง เกาะตาชัย จังหวัดพังงา เกาะตาชัยจังหวัดพังงานะครับ เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลัน จุดเด่นเนี่ยครับ คือมีหาดทรายที่ยาวแล้วก็ขาวมากๆ ทอดยาวลงไปในทะเลประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย เมตรครับ น้ำทะเลเนี่ยก็มีสีฟ้าใส และยังเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์หายากหลายชนิด โดยเฉพาะปูไก่ครับ ซึ่งปูไก่นะครับ เป็นปูน้ำจืดที่หาได้ยากครับ สาม เกาะซิมิลัน จังหวัดพังงา เกาะซิมิลัน จังหวัดพังงานะครับ เป็นหนึ่งในเก้าเกาะของหมู่เกาะซิมิลันครับ เป็นเกาะที่มีความสวยงามทั้งบนบกและใต้น้ำ มีหาดทรายขาวละเอียด น้ำทะเลที่ใสมากๆ และก็เป็นที่อยู่ของปลาทะเลสวยงาม และปะการังหลากสีสันที่หายากครับ เหมาะสำหรับดำน้ำทั้งน้ำตื้นและก็น้ำลึกครับ มีแนวหาดรูปเรือใบ ซึ่งเป็นจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นท้องน้ำได้สุดลูกหูลูกตาเลยครับ สี่ หมู่เกาะสุรินทร์ จังหวัดพังงา ตั้งอยู่บริเวณชายแดนไทยกับพม่าครับ เป็นหมู่เกาะที่มีความสมบูรณ์ทางธรรมชาติสูงมากๆครับ มีจุดดำน้ำชมปะการังหลายแห่งครับ อีกทั้งยังมีปลาหลากหลายชนิด และในเกาะแห่งนี้นะครับ ก็มีจุดที่พบฉลามวาฬบ่อยที่สุดของทะเลไทยด้วยครับ ห้า เกาะพีพี จังหวัดกระบี่ เกาะพีพี จังหวัดกระบี่นะครับ ได้ฉายาว่ามรกตแห่งอันดามันครับ จุดเด่นของเกาะพีพีนะครับ ก็คืออ่าวมาหยาครับ เป็นอ่าวที่โอบล้อมด้วยภูเขาหินปูนกลางทะเล มีน้ำทะเลที่สีเขียวมรกตสดใสครับ และก็ยังมีชายหาดที่ขาวมากๆ เป็นจุดที่มีการดำน้ำลึกแล้วก็น้ำตื้น เพื่อชมปะการังและหมู่ปลาที่สวยงามครับ หก เกาะเต่า จังหวัดสุราษฎร์ธานี เกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เคยเป็นที่วางไข่ของเต่าทะเลจำนวนมากด้วยครับ และก็เป็นจุดดำน้ำที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลกรองลงมาจากออสเตรเลียด้วย ขึ้นชื่อเรื่องปะการังทั้งน้ำลึกและก็น้ำตื้นครับ รวมไปถึงความหลากหลายของปลาทะเลสวยงามนานาพันธุ์ครับ และก็มีชายหาดที่สวยงามแล้วก็ขาวสะอาดมากๆเลยครับ เจ็ด หมู่เกาะอ่างทอง จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นเขตอุทยานแห่งชาติของอ่าวไทย มีเกาะทั้งหมด สี่สิบสอง เกาะครับ หลายเกาะเนี่ยก็เป็นแหล่งดำน้ำชมปะการังครับ มีจุดชมวิวบนยอดเขาที่สวยงาม สามารถมองเห็นหมู่เกาะอ่างทองทั้งหมดได้จากยอดเขาแห่งนี้ครับ นอกจากนี้นะครับ หมู่เกาะอ่างทองเนี่ยก็มีธรรมชาติสวยงามที่ขึ้นชื่อครับ นั่นก็คือทะเลใน อยู่ในเขตเกาะแม่เกาะครับ เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติขนาดใหญ่ ภายในตัวเกาะเนี่ยก็ล้อมรอบด้วยภูเขาหินปูน ทำให้น้ำทะเลเนี่ยมีสีสันที่สวยงามแปลกตาจากน้ำทะเลข้างนอกครับ และก็ยังมีเกาะหินดับ ซึ่งเป็นเกาะที่มีชายหาดยาวที่สุดในหมู่เกาะอ่างทองแห่งนี้ด้วยครับ แปด เกาะนางยวน จังหวัดสุราษฎร์ธานี เกาะนางยวนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ มีชื่อเสียงเรื่องของทะเลแหวกครับ ซึ่งเป็นสันทรายเชื่อมต่อเกาะเล็กๆสามเกาะในเขตเกาะนางยวน นอกจากนี้นะครับยังโด่งดังเรื่องของน้ำทะเลที่ใส และเห็นตัวปลาและปะการังน้อยใหญ่เป็นอย่างมากเลยครับ ถือเป็นจุดดำน้ำยอดนิยมแห่งหนึ่งของทะเลทางภาคใต้เลยครับ ธรรมชาติบนเกาะเนี่ยก็เขียวขจีและมีสะพานไม้เลาะโขดหินสำหรับเดินชมวิวได้รอบๆเลยครับ เก้า เกาะตะรุเตา จังหวัดสตูล เกาะแห่งนี้นะครับเป็นเกาะที่มีชายหาดที่ขาวสะอาดสวยงาม มีจุดดำน้ำที่ขึ้นชื่อ และก็มีความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติอยู่มากเลยครับ จุดเด่นของเกาะแห่งนี้นะครับ คือมีป่าที่สมบูรณ์มากๆ มีจุดดำน้ำชมปะการังและปลาที่สวยงามหลายแห่งเลยครับ สิบ เกาะหลีเป๊ะ จังหวัดสตูล เป็นเกาะเล็กๆที่มีฉายาว่ามัลดีฟแห่งเมืองไทย เพราะมีน้ำทะเลที่ใสและทรายเนี่ยก็ขาวละเอียดมากๆครับ มีป่าปะการังที่สวยงามโอบล้อมเกาะ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำหลายชนิดครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีเวิ้งอ่าวสวยงามบริเวณอ่าวพัทยาและอ่าวชาวเล ที่สามารถเดินถึงกันได้ และยังมีหมู่บ้านชาวประมงของชาวเล มีจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของไทยเลยครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ และก็ต้องขอขอบพระคุณข้อมูลจาก travel m thai dot com ด้วยนะครับ วันนี้ผม P tells ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ